เมื่อวานนี้ไม่รู้คุณวรชัยเปลี่ยนท่าทีหรือยัง วรชัยเหมะ คนเสื้อแดง
คือ
เป็นที่ปรึกษาของคุณภูมิธรรมนะ
ค่ะคือคุณวรชัยเนี่ยสนับสนุนกับการไม่เอาวงษ์สุวรรณค่ะโดยคุณวรชัยบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมกับคนเสื้อแดงเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่จะไม่มีคนตระกูลวงษ์สุวรรณอยู่ในครม.เพราะการร่วมรัฐบาลครั้งที่ผ่านมาตอนที่โหวตนะเสร็จคุณเศรษฐาเป็นนายกอะค่ะก็ไม่มีคนในตระกูลวงษ์สุวรรณมาโหวตให้นะ และการโหวตเรื่องคุณแพทองธารเป็นนายก พลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลแต่คนในตระกูลวงษ์สุวรรณก็ไม่โหวตให้เหมือนเดิมชัดเจนว่าคนตระกูลนี้ไม่เอาด้วยกับนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็บอกเป็นที่น่าสังเกตว่าสว40 คนน่ะที่ยื่นสอบคุณเศรษฐาจนหลุดออกจากตำแหน่งเนี่ยสวกลุ่มนี้ก็ถูกมองว่าเกี่ยวพันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อันนี้แหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคนตระกูลวงษ์สุวรรณ เรามองว่าคนตระกูลนี้ทำงานมามากพอแล้วถึงเวลาต้องพักผ่อน เอาคนที่กระฉับกระเฉงมาทำงานแทนโดยเฉพาะพลเอกประวิตรท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็จริงแต่วุฒิภาวะบางครั้งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างเช่นที่เกิดกับนักข่าวเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยตีความได้เลยว่าพลเอกประวิตรต้องการเป็นนายก พอเป็นไม่ได้ก็เลยมีอารมณ์ฉุนเฉียวขาดความยั้งคิดถึงขั้นลงไม้ลงมือถ้าข่าวที่ออกมาเป็นจริงว่าจะไม่มีคนตระกูลวงษ์สุวรรณอยู่ในครม.เป็นเรื่องดีอย่างยิ่ง
พี่น้องคนเสื้อแดงเขาไม่เห็นด้วยว่าเอาวงสุวรรณเข้ามาร่วมรัฐบาลตอนโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณประวิตรหรือว่าวงสุวรรณเนี่ย ก็ไม่มีใครมาโหวตผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่โหวตให้คุณอิงเขาก็อารมณ์เสียไม่ทราบว่าพลเอกประวิตรเขาโกรธอะไร เขาต้องการเป็นนายกเองหรือเปล่าในเมื่อมีปัญหาเส้นฟางสุดท้ายขาดกันแล้วเนี่ย แล้วควรจะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยไหมถ้าอยู่ด้วยกันก็มีปัญหาต่อไป
นี่ อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามมาดู